อาจารย์
I need some water.
อ๋อ today Tuesday วันนี้วันพุธนะ
Is it live now?
วีซี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้เจอเพื่อน เอ้ยระวังอย่าไปไล่มันดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Good morning อันนี้ be careful เฮ้ย be careful be careful look look
Oh.
สวัสดีครับ
เฮียสวัสดีครับเฮียเฮีย look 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 look
Oh.
<laughs> Good morning สวัสดีวันพุธครับนี่วันนี้มาเจอเพื่อนนะระวังนะครับ
แสดงว่าคงเชื่อง
มันก็คงไม่เชื่องหรอก แต่ว่าคงดูวันนี้มาเลย อันนี้มันได้วันนี้น่าจะโชคดีเนาะเออเดนดี how are you
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
You see your friend today นะ
Yeah, very funny guy.
วันนี้ไง <laughs> How are you
Yeah. Please say something.
สวัสดีพี่เทพสวัสดีคุณแม่หวังครับ Good morning Sandy.
Yeah.
You feeling you look sleepy today?
Yeah, you're still looking at that. I'm still looking at this guy.
อ่า
Don't think he's gonna go time soon.
อันนี้ก็ดีนะ ผมว่าเป็นสิ่งที่แสดงว่ามันมีระบบนิเวศที่เข้มแข็งขึ้นนะ แต่อย่างว่าเนี่ยคือตัวเงินตัวทองเนี่ยเขาเป็นน่าจะเป็นตัวสุดท้ายของระบบนิเวศเลย ไม่มีใครมาฆ่าเขาอะมันก็จะเจริญพันธุ์ได้เร็วนะครับพวกเราวันนี้อยู่ที่สวนลุมนะวันพุธแสนดีพามาวิ่งเมื่อคืนก็ไปตรวจน้ำท่วมมา ก็ยังมีปัญหาอยู่นะฮะบริเวณเมื่อวานที่ไปแถวอ่อนนุช82ก็น้ำท่วมเยอะแล้วก็เป็นปลายทางที่ลงคลองไม่ได้นะและปัญหาไม่ได้แก้ง่าย เพราะว่ามันอยู่ที่คลองที่ล้นขึ้นมาแล้วถนนเนี่ยไม่มีระบบระบายน้ำนะฮะก็พยายามให้กำลังใจ สุดท้ายก็ครับผม
อยากให้ฟังเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ให้อาจารย์นะเนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาฟัง เดี๋ยวขอไลฟ์ก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงสวัสดีครับวันนี้วันพุธนะวันพุธก็เป็นวันที่สวนลุมเขาจะใส่เสื้อทำงานทำงานทำงานมาแล้วนี่ how many laps you plan today?
Maybe three or four.
โอเคครับเดี๋ยวเรา give you support นะ
Let's do this for Bangkok Marathon.
โอเคเลยสวัสดีครับคุณแม่หวังอ่ะสวัสดีอ่ะซันนี่ you got the water here.
ขอบคุณมากครับ
เนี่ยคุณแม่น่ารักมากเอาน้ำมาให้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาวิ่งบ่อยไหมจ๊ะ
มาทุกวันนะคะถ้ามาได้
โอ้ดีจ้าแข็งแรงนะ โอเคซันนี่ let's go ไหม Get some water first. Drink some
I already did.
drink, bring it. สวัสดีครับทุกคนหวังสวัสดีวันนี้คงไม่วิ่งไลฟ์อะดูสั้นๆครับสวัสดีครับทุกคน
Okay, I mean what?
Good morning แสนดีครับคุณแอดมินหวังก็วันเช้าวันพุธนะครับ ดีครับเอาวิ่งต่อเลยจ้าสบายสบายเอาโอ เคครับ
Yeah, Dad.
Let's walk a little bit first นะ
อาจารย์อยากจะบอกว่าไอ้เครื่องออกกำลังกายตรง
ครับ
ของผู้สูงอายุตรงนั้นน่ะเป็นปีแล้วไม่แห้ของ
ไม่ค่อยดีใช่ไหม อ๋อ
มันวางอยู่เป็นปีแล้วมั้งฮะยังไม่เอามาใส่ให้เลย
ได้ครับ ยังไม่ได้ใส่เหรอหรือไม่ได้ซ่อม
ยังไม่มีขนไปแล้วก็
อ๋อ
เป็นปี
Look at this slippery today.
สงสัยเขาซ่อมอยู่มั้งครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูให้นะครับ ขอบคุณนะครับ Yes แสนดี
Yeah, right here.
วันนี้เราโชคดีนะ We are lucky
Huh?
we find the dragon in the morning.
It's not a dragon. It's a lizard.
Is it a <laughs>
It's a miniature lizard.
lizard, not the dragon?
Yeah, but you say in Thai is a bad word.
No, in Thai is a good word, silver and gold.
Please don't.
ตัวเงินตัวทอง right?
Yeah, please don't say it. No, but in another
สวัสดีครับ
slang for it. Word.
ครับผมอ๋อพูดไม่ได้ครับ ครับผม ก็เกิดเมืองไทยครับ สวัสดี ครับ
Can you stop?
โอเค bye
No, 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 not stop. I mean,
โอเค
stop walking.
Bye.
Just stay in one place.
What have you been doing, Sandy?
Not me. I haven't been doing much.
Happy นะ So you do four lap today นะ
Huh?
You do four lap นะ
Yeah, whatever.
Okay.
Okay.
Okay, I sing the song. Okay, can I sing the song for our friend?
No, no, don't, don't, please don't.
No, you don't like it?
Please don't sing a song.
Okay.
Please don't.
ก็เป็น กำลังใจให้ทุกคนนะครับวันพุธแล้ว
I'm very
นะก็
nervous when you sing a song.
ตื่นมาขยับการออกกำลังกายนะครับ วันนี้ก็ดูฟ้าใสนะ เห็นดาวด้วยวันนี้ โอ้มีดาวเห็นไหมเห็นดาวดวงหนึ่ง ก็
Hope it doesn't rain.
สถานการณ์เมื่อเช้าก็ดูไม่มีเมฆนะแต่อย่างที่บอกอ่ะมันก็เชื่อไม่ค่อยได้หรอก เมฆอาจจะมาเร็วก็ระวังตัวด้วยนะครับ สถานการณ์ครั้งนี้คงต้องรีบพร่องน้ำโดยว่าคลองประเวศให้หนักขึ้นนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราพาแสนดีวิ่งก่อน ก็สวัสดีทุกคนนะครับ
อาจารย์ถือไม้ไหมคะ
สวัสดีหมาสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีฮะอะไรนะครับ
เอาไม้ถือไหมคะ
ไม่แล้วเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวพอแล้ววันนี้ไม่ไลฟ์วันนี้เอาสั้นๆเดี๋ยวเรา
ฉีดเข็ม4แล้วนะ
เรียบร้อยนะฮะ
Are we doing the Bangkok Marathon?
Are you trying to? Okay. In November.
How many? How many?
It depends, you can use 10K, 20K or 40K. จริงแล้วจะมีกรุงเทพมาราธอนนะ เดี๋ยวนี้จะมีการคุยรายละเอียดกันว่าอยากจะจัดให้มันยิ่งใหญ่ สมกับกรุงเทพเลยนะ แต่ว่าแต่มันระยะทางมันกระชั้นมันเป็นช่วงพฤศจิกา เดี๋ยววันนี้สายๆก็มีการคุยกันนะนี่นะท้าแสนดีไว้ให้ไปวิ่งมาราธอนกัน เดี๋ยวต้องให้แสนดีเขาลองซ้อมหน่อยว่าจะไหวไหมพวกเราเตรียมขยับนะปลายเดือนพฤศจิกานะอาทิตย์ที่3ของเดือนพฤศจิกาจะมีกรุงเทพมาราธอน เอาเตรียมขยับเลย ตั้งเป้าจะเป็น 10 กิโลฮาล์ฟมาราธอนหรือว่าฟูลมาราธอน เตรียมตัวเราจะจัดให้ยิ่งใหญ่เลยครับ สมกับเป็นงานกรุงเทพนะ ก็สัปดาห์ที่3ของเดือนพฤศจิกายนนะครับ พวกเราเตรียมตัวเลยนะ
Can you stay still there and not move?
คนไหนยังไม่ ได้ขยับ Yeah, I challenge everyone to join the Bangkok Marathon on the third week of November.
Yeah, but you should do it behind. You should do. Yeah.
So Sandy, you want to join? Sandy, you want to join the Bangkok Marathon?
Yeah, sure. Let's all do it.
Maybe 10 kilo.
Bangkok Marathon.
Okay,
What day is it again?
the third week of November.
Okay, yeah, I challenge everyone to do it.
Okay.
Yeah, then don't get injured, okay?
Okay ครับผม So you have to start training. Wake up. ตื่นครับแล้วขยับนะฮะลองตั้งเป้าเอา ลองตั้งเป้าในชีวิตดูว่าพฤศจิกายนนี้จะวิ่งสัก10กิโลนะครับเราลอง ขยับกัน
Isn't it funny when you and me get injured doing it?
No, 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 don't say that. Okay.
แม้กายจะลองว่าลา เพราะโลกทั้ง ใบ บนบ่า
Are we going to run? Are we going to run this?
หัวใจฉันอยากศรัทธา
Are you going to run this so you again?
ชีวิตต้อง What? No, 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 no. ชีวิตต้องดีกว่านี้ ต้องเสียสละสิ่งใด ฉันยอมตั้งใจ
I'd rather not have you sing.
เต็มที่
Is that okay?
แค่เพียงรอยยิ้มของเธอคนดี
Can you please not sing?
ตราบ ใดที่สัญญาณชีพยังดี ฉันยังมีแรง อาจมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรง พักเดียวเดียวก็หาย เพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง ฉันจึงยังไหวตั้งเตือนหัวใจ เตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป สัญญาณบอกให้ฉันไป เสียงใจบอกฉันทุกครั้งทำเพื่อคนข้างหลังทำเพื่อคนข้างหลัง สู้ๆนะครับพวกเรา ขยับกันนะเอาลองท้านะ เดือนสัปดาห์ที่3ของพฤศจิกามาวิ่งกรุงเทพมาราธอนกัน มีหลายระยะ 5 กิโล 10 กิโล 21 42 แต่น้อยตั้งเป้าหมายไว้ แล้วลองทำดู ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ขอให้ขยับออกกำลังกายกัน เมื่อกี้ร้องเพลงเร็วหน่อยเพราะแสนดีเขารำคาญเราร้องเพลงนะ
Who start jogging up there?
โอเคครับ ไปแล้วนะ พวกเราสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้ say goodbye
สวัสดีครับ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 
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ